น้องมาเบิ่งอันนี้ แค่ยังมาหานั่นกะหัวปลากะโหขึ้นมาอยู่เห็นทีแล้วเนี่ย เบิ่งเด้อ บ่ เต็มแท้ๆ นะพี่น้อง เต็มซ้อนปลาดุก น้องเบิ่งดู เบิ่ง สวัสดีจ้า บ้านฉันสวรรค์บนดินเด้อจ้า บรรยากาศมื้อเช้าหากันมายามปลาอีกแล้วเนาะ จะอีได้อีหมานเนาะพี่น้อง มายามซอยกันเด้อ คันว่าได้มักคลิปก็ฝากเป็นกำลังใจให้แด่ ช่องบ้านฉันสวรรค์บนดิน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันเด้อจ้า มายามปลายามมันอีกแล้วมื้อเนี้ยเนาะ ไปกัน มาเบิ่งอันนี้ เก่าอันเดิม จะมีไหม จะมีไหม มาจ้า โอ้ย น้องค่ะ เบิ่งเลย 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 อันเดียว อันเดียว เนี่ย เบิ่งเลยอันเดียวพี่น้อง เนี่ย หลายหลายหลายนี่นะ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ข้าวเหลืองแล้ว ข้าวเลี้ยงแล้ว น้องอันหนึ่งอีได้บ่ เบิ่งกัน โอ้โห เนาะ ปลาหรดอ่ะ นี่น้องอันหนึ่งเด้อ เบิ่งกัน อีได้บ่ โอ้ ได้อยู่พี่น้อง เต็มเบิดปลา เบิ่ง อู้ โอ้ย มาพี่น้อง อันนี้ไหมนะ อีมีบ่ ว้าย เต็ม เต็มซ้อน กองเอเละ น้องมาเบิ่งอันนี้ แค่ยังมาหานักกะหัวปลากะโหเข้ามาอยู่เห็นทีแล้วฮะ เบิ่งเด้อ บาย เต็มแท้ๆ นะพี่น้อง เต็มซ้อนปลาดุก เดี๋ยว น้องเบิ่งดู เบิ่ง ให้เอาไว้พี่น้อง อีกอันนี้ อันนี้มีบ่ มึงดูอ่ะ มีเบิด อีให้เบิ่ง คุลักคุเลจังพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้องเบิ่งดูเด้อ มีแต่ปลาดุก แฮว่า มาเบิ่งอันนี้พี่น้อง มีบ่ ลงละละ บ่ต้องหาเว้าหึงมือในน้องเนี่ย โอ้ย มีแต่ปลาดุก เบิ่งได้ห่ออยู่ห่อกินแท้ มีแต่ปลาดุกล้วนๆ กระเด็นออกแล้วมื้อนะ ปลาดุกล้วนๆ จ้า คันว่าได้มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ ช่องบ้านฉันสวรรค์บนดินเนาะ บ่รู้เฮ็ดหยังกิน แบ่งกันไปกินแล้วมื้อนะ หลายโหด
หลายคัก คัก
ฝากเป็นกำลังใจให้ได้เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย